ໄປຫຼາຍໆເນາະ ມັນຄັກ. ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີເນາະ ພົບກັນອີກແລ້ວກັບຊ່ອງບ່າວໂກຍປາກເຊເນາະ
ກັບຊ່ອງ sc_family ເນາະ.
ມື້ນີ້ໄດ້ປີ້ງຊີ້ນກັບຊຸບໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ ຜັກກິນກັບ ສາມປີເລີຍ ຜັກກາດ ຜັກຂະແຍງ ໝາກແຕງ ຜັກສະຫຼັດ
ແຈ່ວອີຄູເນາະ
ໄດ້ແຈ່ວຜັກອີຄູມື້ນີ້ ນີ້ແຈ່ວຜັກອີຄູ ນີ້ເຜັດກິນກັບນະ ຊຸບໜໍ່ໄມ້ແຊບໆ ມາ ມາພີ່ນ້ອງ ມາກິນນຳກັນ.
ມາເດີ ມາເດີ ກິນນຳກັນເດີ.
ປີ້ງຊີ້ນໝູແຊບໆເລີຍນີ້. ຊຸບໜໍ່ໄມ້ ອາຫານບ້ານນາເຮົາ. ກິນເຂົ້າເຜັດນຳກັນ. ບໍ່ຮູ້ວ່າທາງຝັ່ງໄທເພິ່ນເອີ້ນຫຍັງ ເອີ້ນຊຸບໜໍ່ໄມ້ຄືກັນບໍ່ເນາະ? ໜ້າຈະ
ຈະແມ່ນຊຸບໜໍ່ໄມ້ຄືກັນ.
ຫ່າງເຫີນຈາກການຖ່າຍຄລິບມາດົນ. ແຊບເນາະ ບໍ່ໄດ້ກິນດົນນະ. ເຂົ້າໜຽວໝູປີ້ງ.
หามากินนำกันเด้อ วิโควิดเป็นจังขามาหลาย ส่วนนี้มาบ่หลายเนาะ เพิ่ปิดร้าน มาแล้วอยู่แต่ว่ากักตัว14มื้อ แจ่วผักอีขู่ ภาคอีสานหูบ่เลยเนาะผักอีขู่ ปิ้งเองพี่น้องแต่ว่าเราบ่ได้ถ่ายคลิปให้ หมูสามชั้น ครับซีนัวๆได้ใส่ข้าวนำ กับ ผักเทียม
โอกาสหน้าเนาะถ้ามีโอกาส ถ่ายตอนเฮ็ดให้เบิ่งนำ
เข้ากันขนาดซุปหน่อไม้กับปิ้งซี้น ช่วงนี้เว้าบ่หลายปานใด หิวข้าว
เฮ็ดนำได้กิน
หน่อไม้พี่น้องซุปหน่อไม้
เป็นหลายๆเนาะมันคัก หอมมีครูมากครับเผ็ด เพิ่มพริกเข้าไปอีก
โอ้ อยากกินเผ็ดยกให้เพิ่นเด้อ เชื่อเพิ่น เวลากิน เฮากินคำใหญ่ๆกินหยังก็แซ่บพี่น้อง การสิไปกินคำน้อยมันบ่แซ่บ คือแบบบ่สุดปากสุดคำ ยากเขาโลด เอาแบบจังแข็งๆจะมันแข็งโลด แซ่บนะ มีโอกาสสิไปถ่ายอยู่แถวทุ่งนาพู้นเนาะ วิวจั่งงาม ภูเราขึ้นมาแล้วจอมภูพู้นแหละ สูงบ่สูง
ช่วงนี้ <coughs> ไปไสมาไสยังยากอยู่
มันไปยากพี่น้องเขาบ่ให้ไป ระบาดแรงหลายโควิด
ถ่ายในสตูเราก่อน กินเผ็ดนี่เพิ่มรสชาติอาหารได้แหละ
ต้านโควิดพร้อม บรรณาเพิ่นวิจัยให้ <laughs> บ่แม่นวิทยาศาสตร์วิจัยให้เด้อบรรณาวิจัยให้กินเผ็ดต้านโควิด คลิปมังกรกินมีเผ็ด เบิดเสยพี่น้องแต่ว่าคันผู้เดียวบ่เบิดดอกต้องมีเพิ่นนำ หนีมาเลก็บ่ยัง
โนหนึ่งอะนะเรื่องกินเผ็ดนี่
ทั้งมาเลทั้ง เกาหลี คูณ8คูณ10ก็บ่อยู่ เบิด สามคลิปจึงอะคลิปที่สามจะกินเบิด สองคลิปผ่านมาบ่รอด
ผมคิดว่ากินเผ็ดดู๋ๆน่ะ กินเก่งอยู่นะ
โอ้ ສົ່ງທ້າຍເລີຍເນາະ. ແຊບຫຼາຍ ມື້ນີ້ແຊບຫຼາຍ ເຂົ້າກັນອ່ຳລ່ຳເລີຍ.
ສຸດຍອດເລີຍນະ.
ເຫຼືອແຕ່ຜັກຕອນເບິດ ນັກເລງຕອນ. ຊິອຳລາພາຈາກກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຝາກເດີ ຊ່ອງບ່າວໂກຍປາກເຊເດີ.
ຊ່ອງ sc_family ເນາະ.
ຊ່ອງນ້ອຍໆ ຈາກ ສປປ ລາວພຸ້ນແຫຼະ. ຝາກເຂົ້າໄປຢູ່ໃນອ້ອມກອບຊາວໄທແດ່ເນາະ ຊາວໄທຊາວລາວພຸ້ນແຫຼະ. ທົ່ວໂລກແຮ່ງດີເນາະ. ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ເດີ. ບາຍບາຍ.
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. Peter